ก็มี header 2 อันนะครับ ผิดไง
อีกแล้ว
ทำผิด
ก็ปกติก็จะมีต้นฉบับอันหนึ่งเราก็จะก๊อป paste ก๊อป paste แล้วก็แก้ข้อความด้านหลังอันนี้แก้ไม่หมด
แก้ไปหมดนะครับ
มันไม่สามารถมีสองอันซ้ำกันได้นะครับ
จริงๆมันต้องเป็นไฟล์อะไรเนี่ย อะไรนะ
ใครจำได้ครับ
ใครจำได้ว่ามีไฟล์อะไรครับมี header footer sidebar Comment ใครมีอีกหลายไฟล์ครับจริงๆแล้ว
มี developer หลายคน
นะครับมันไม่หมดหรอกนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับเวลาไล่ผมก็จะไล่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมรู้พูดเรื่องเกิดนำเข้า CSS นิดหน่อยเดี๋ยวคุณเม่นพร้อมยังฮะเห็นปั่นงานอยู่ข้างนอกนะครับจะปั่นสไลด์ต่อจากผมเนี่ยตอนนี้เรามาแล้วนะโอเค เห็นปั่นอยู่ข้างนอกนะครับเมื่อกี้นั่งปั่นกันสองคนนะครับผมเสร็จก่อนมาก่อนแล้วครับ จะได้รู้ว่าเนี่ยตั้งใจมางานจริง ตั้งใจมาทำที่นี่เลย
ทีแรกเราไม่รู้ว่าคนที่มาเนี่ยจะเป็นคนใช้ wordpress.com หรือเปล่าเพราะ
จะพูดอะไร
wordpress.com แก้อะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่พอยกมือพรึบครึ่งห้องกว่าว่าใช้มาติดตั้งเองนี่เปลี่ยนสไลด์สักหน่อยแล้วกันเนาะ
นะครับสำหรับคนที่อะไรนะคุ้นเคยกับ HTML มานะครับเวลาทำหน้าหรือทำ template เนี่ยนะครับ เราก็จะนิยม table ใช่ไหมครับเพราะมันง่ายดีเห็นชัดนะครับแต่อย่าง WordPress หรือว่า CMS ตัวรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะใช้ div นะครับใช้คำสั่ง div เป็นหลักนะครับพอ div ปุ๊บก็ div นั่น div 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 นะครับ div ไป div มาเวียนหัวนะครับ div แรกนะครับอย่างเช่นนะครับ div ใส่ id sidebar นะครับก็ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับใส่ id sidebar ก็คือกรอบข้างนอกนะครับถ้าเราจะแก้ นะครับกรอบไอ้ข้างนอกเนี่ยนะครับเราก็ไปดู id ที่ชื่อว่า sidebar ของไฟล์ css นะครับเมื่อกี้ไฟล์เมื่อกี้มันน่าจะเป็น css นะครับก็ไปดูว่าไอ้ id sidebar css มันเขียนอะไรไปบ้าง นะครับแล้วก็ไปแก้ นะครับอยากเปลี่ยน background ก็ใส่ background color ไป นะครับ background image ก็ใส่ไปความกว้างเท่าไหร่ขอบก็ใส่ border นะครับก็แก้แบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับเวลาเป็นเมนูเป็น เหมือน blog ช่องช่องช่องเนี่ยนะครับก็จะมี head นะครับ head 2ก็ตรงนี้ใส่คำว่าสมมุติบอก row นะครับ ก็ไปดูว่า head 2เนี่ยนะครับ head 2เนี่ยมันเขียนอะไรไว้บ้าง นะครับเราก็ไปแก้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 นะครับเสร็จแล้วตัวเมนูส่วนใหญ่ของ WordPress จะเป็น UL กับ li นะครับเราก็ใส่เนี่ยเมนูลิงก์ไปไหนมีเมนูลิงก์ไปไหนนะครับก็ง่ายดีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับ sidebar นะครับ margin top -54นะครับก็คือ ระยะห่างนะครับ-54จากซ้ายอีก30 10 30แล้วก็ div ตัวนี้กว้าง280นะครับอันนี้มันไม่มี ไม่มี background นะครับถ้าใส่เพิ่มก็ใส่ background ก็ใส่คำสั่ง background เข้าไปนะครับนึกถึงมันเป็นเหมือนอะไรเดียว เหมือนเสื้อเราครับเครื่องประดับนะครับ นึกถึงเสื้อรถแข่งเหมือนเสื้ออะไรนะคาเมลพี่นะครับเราอยากจะตกแต่งอะไรนะครับเราก็แปะเข้ามาแปะเข้ามาทีละอย่างทีละอย่างนะครับ อย่างH2 ทำไมเป็นสีน้ำตาลนะครับก็กำหนดก่อนฟอนต์เป็นตัวหนานะครับ font size 11นะครับความกว้าง250นะครับ ขนาดความกว้างของความสูง21อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีกรอบนะครับ ปึ๊บแล้วก็ใส่ background image background image ของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลหรือใส่ background color เป็นสีน้ำตาลก็ได้นะครับอันนี้ก็ให้ดูแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะเขียนจากตัวนี้นะครับลงที่ wordpressthai.org ด้วยนะครับเพราะว่า พยายามหาวิธีอธิบาย div ให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับอธิบาย CSS ให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะบางทีบางคนงงครับเปิดมาเจอแต่โค้ด นะครับ user ส่วนใหญ่ไม่นิยมดูโค้ดนะครับเห็นโค้ดปุ๊บโอ้ไม่ได้นะครับแต่ดูมันนิดนึงนะครับก็จะเข้าใจมันนะครับง่ายๆ
ก็ที่ทำออกมาคาดหวังว่าเราจะมี ดีไซเนอร์คนไทยพัฒนาธีมหรือว่าตัว template ออกมาแจกบ้างนะครับ ก็ฝีมือคนไทยผมว่าไม่แพ้ ต่างชาตินะครับ
นะครับดีไซเนอร์คนไทยเก่งนะครับ